ครับเกมวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ครึ่งแรกก็มี ช่วงที่มันติดขัดนะครับในเรื่องของแท็กติกเราก็พยายามบอกน้องๆให้ไปเล่นตามแท็กติกด้วยนะครับแล้วก็ พอครึ่งหลังเราปรับมาก็ดีขึ้นนะครับเล่นฟุตบอลที่มันรวดเร็วขึ้นนะครับการเคลื่อนไหวของฟุตบอลเร็วขึ้นแล้วก็ตำแหน่งในการยืนชัดเจนอย่างเงี้ยผมว่าเราก็สามารถทำได้ดี นะครับถ้าน้องๆเข้าใจในแท็กติกนะครับโดยเฉพาะครึ่งหลังก็ทำได้ดีก่อนที่เราจะได้ประตูเราสามารถที่จะ ขึ้นไปเล่นขึงเกมรุกได้ดีด้วยครับ
ก่อนเกมที่จะลงสนามเราบอกน้องๆว่าไง
ก็มันมีเกมไม่ง่ายเพราะว่าต้องยอมรับว่าดราก้อนก็เป็นทีมที่ดีนะครับเราก็บอกน้องๆว่าอย่าประมาทยืนตำแหน่งให้ดีนะครับยืนตำแหน่งให้ชัดเจนแล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราซ้อมมาไงเราก็พยายามเล่นอย่างนั้นนะครับถึงแม้ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่เก็บ3แต้มได้ถึงแม้มันจะเป็นเกมที่เหนื่อย
พูดถึงเบเลสนะครับยิงประตูชัยได้
ก็เขาคงมีความมั่นใจนะครับเบเลสเขาเป็นคนมายามอยากที่จะยิงประตูเป็นศูนย์หน้าที่กระหายประตูตลอดนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วสำหรับทีมที่เราไม่ว่าจะเป็นเบเลสหรือว่าผู้เล่นทั้งไทยหรือว่าใครก็แล้วแต่ถ้ากระหายประตูเราก็สามารถทำประตูได้ครับ
น้ามองว่าเกมนี้เราคว้าชัยชนะได้มากุมความได้เปรียบเยอะมากน้อยแค่ไหน
เราก็ต้องบอกนะว่ามันเป็นเกม 0-0 ตลอดนะครับมันยังไม่จบนะครับ เรายังเหลืออีก90นาที อาจจะถึง95นาที100นาทีเราก็ต้องเล่นให้จบนะครับตอนนี้เราก็ต้องเริ่มไปนับหนึ่งใหม่ก็คือ 0-0 ใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็พยายามให้น้องๆโฟกัสให้มากที่สุดพักผ่อนให้เยอะที่สุด
นัดหน้ามีความกังวลเรื่องอะไรไหมครับนะครับ
ก็ไม่ได้กังวลครับเพราะว่าสุดท้ายก็เป็นแมตช์สุดท้ายของฤดูกาลแล้วนะครับเป็นแมตช์ที่เราต้อง ที่เราตั้งเป้าหมายนะครับถึงแม้มันจะเป็นงานที่ไม่ง่ายแต่เราก็จะตั้งเป้าหมายยังมีความเชื่อมั่นอยู่กับน้องๆทุกๆคนแล้วก็ทีมแล้วก็ทั้งแฟนคลับด้วย
พูดถึงช่วงหลังๆของเกมมีน้องๆเป็นตะคริวหรือเจ็บอะไรเงี้ยเป็นกังวลเรื่องสภาพความฟิตไหมครับ
ก็ คงไม่หรอกครับเพราะว่าเรื่องตะคริวก็ดูว่าการพักผ่อนการกินน้ำการอะไรหลายๆอย่างมันเป็นองค์ประกอบหลายอย่างแต่ว่าน้องๆก็มาในกลัวท้ายเกมแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าเราจะเล่นแบบ ครับ
ขอบคุณแฟนบอลนะครับที่มาเชียร์
ก็ขอบคุณครับวันนี้แฟนบอลก็ยังมาเยอะและหนาตาเหมือนเดิมถ้าใครมีเวลาว่างในเกมเยือนวันที่20อยากให้ไปเชียร์เยอะๆนะครับไปสนุกด้วยกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทั้ง แฟนพันธุ์แท้โลมาพัทยานะครับแล้วก็แฟนทั่วไปที่มาเชียร์ทีมพัทยาดอลฟินยูไนเต็ดนะครับก็ขอบคุณจริงๆขอบคุณแทนน้องๆทุกคนขอบคุณแฟนคลับทุกคนพวกคุณสุดยอดมาก